รุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ฮะขอต้อนรับสู่ถ้ำเสืออย่างเป็นทางการฮะวรุตบุญสุข
ยินดีมากครับ
ก็ปีนี้22 บางคนงงว่าไอ้ลุงเนี่ยอายุเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
22ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังเด็กอยู่
เด็กเด็กครับเด็ก
โอ้ เนี่ยก็เป็นดาวรุ่งจาก บางกอกกล๊าสหรือว่า BG ปทุมนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
นี่เป็น academy ของ BG ด้วยปะ
ใช่ครับอยู่ตั้งแต่13ปีแล้วก็ อายุ19ก็ได้ขึ้นมาชุดใหญ่3 ปีครับ
ดูฮะ คุณผู้ชมตอนอายุ13 ปีคุณผู้ชมทำอะไรอยู่แต่เด็กคนนี้คือ วาดหวังไว้แล้วว่าจะมุ่งมาทางสายฟุตบอลอาชีพเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ตอนอายุ19นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
พอเล่นได้สัก3 ปีก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ FC
ใช่ครับ
นี่เป็นการผจญภัยครั้งแรกเลยปะ
ใช่ครับเพิ่งออกมาแบบหาประสบการณ์กับชีวิตจริงๆครั้งแรกครับ
ใช่ไหม หลังจากที่อยู่ BG มาโอ้โหเกือบ10 ปีเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอรู้ว่าจะได้มาช่วยเชียงใหม่ FC ความรู้สึกแรกของรุจและได้ออกถ้ำกระต่ายครั้งแรกมาอยู่ถ้ำเสือเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่า
อืม
ก็แบบ จะคอยบอกตัวเองว่าอย่ากดดันตัวเองแบบค่อยไปทีละ
อืม อืม
step เพราะว่า
อืม
มาอยู่เชียงใหม่ก็คือดีเป็นคือมันเป็นทีมน้องใหม่
อืม อืม
ความคาดหวังก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าแบบก็จะมีความกดดันคือเป้าหมายของเราคือเลขตัวเดียว
อืม ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะว่าไปแล้วเป้าหมายของทีมหรือว่าศักยภาพทีมก็น่าจะเหมาะกับรุจนะเพราะตัวเองก็คือเป็นน้องใหม่ไปเลยที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมานะฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็เรียนรู้จากพี่ๆที่ BG มาโดยตลอดนะฮะก็วาดหวังไว้ว่าเอาละปีนี้จะมาช่วยเชียงใหม่เต็มที่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
พอได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะได้สัมผัสกับ ทีมนะฮะศักยภาพทีม แดนหน้าไม่ว่าจะเป็นเอเลียนโดรมุสตาฟาหรือแม้แต่แดนกลางที่มีบุ๊กมีพี่แป๊ะอะไรเนี่ยเห็นขนาดทีมแล้วเนี่ยด้วยตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าคุณภาพทีมของเราดีนะครับ
อืม
แบบ มีบุ๊กมีพี่แปะคอยประคองมี
อืม อืม ครับครับ
มุตฟามีความเร็ว
อืม ใช่ใช่
เนนโดเก็บบอลได้เงี้ย
อืมอืม
ผมว่าสู้กับทีมอื่นได้มันแน่นอน
ครับ อืมครับ ตอนแรกที่รุดมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเอ๊ะตัวเองจะได้ลงสนามไหมนู่นเนี่ยนะเพราะแต่ละคนโอ้โหระดับพระกาฬทั้งนั้น
ครับครับ
แต่ปรากฏว่ารุดได้รับโอกาสลงสนามก็คือเปลี่ยนตัวลงไปช่วยทีมข้างหลังเป็นยังไงบ้างได้สัมผัสทีมกับสีเสื้อเชียงใหม่ได้ลงเล่นจริงๆแล้วเนี่ย
ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะมีแฟนบอลเยอะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ มีความกดดันเล็กน้อยแต่ว่าผมก็คิดบอก ถ้าผมได้ลงผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ใน700 ปีเห็นแฟนบอลเข้ามากันหนาตาแบบนี้กับประวัติศาสตร์ไทยลีกครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเพราะ
เนอะ
เชียงใหม่แฟนบอลเยอะเยอะจริงๆคือเป็นก็เป็นเมืองที่ใหญ่แต่ว่าแฟนบอลก็เยอะมากเหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม ครับผมนะ จากที่เคยเล่นกับ BG ในระดับไทยลีกมาโดยตลอดฮะมาปีนี้มาอยู่กับเชียงใหม่ FC โอเคมันไทยลีกเหมือนกันแต่ว่าหลายๆอย่างด้วยแวดล้อมด้วยอะไรที่มันเปลี่ยนไป BG เนี่ยคือเป้าหมายบางทีคือมีการลุ้นแชมป์ในแต่ละปีด้วยแต่มาอยู่กับเชียงใหม่เป้าหมายมันเปลี่ยน กลายเป็นเลขตัวเดียวหรือ หนีจากโซนสีแดงให้ได้บ้างก็เถอะ
ครับ
กดดันไหมกับเป้าหมายทีมตอนนี้
ก็ผมมองของเราทีมเรา ไม่กดดันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทีมเราเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในไทยลีกเลย
ด้วยสปิริตทีมนั่นแหละที่เราจะไปสู้เขาครับผม
ใช่ครับ
ชีวิตความมาอยู่ที่เชียงใหม่ครับรุต คือตัวเองอยู่ปทุมมาตั้งแต่เด็กนะอยู่รังสิตอะไรเงี้ยพอมาอยู่เมืองเหนือครั้งแรกเลย
ใช่ใช่
ด้วยอายุแค่นี้ด้วยเรื่องของการปรับตัวชีวิตความมาอยู่ที่นี่วัฒนธรรมอะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็ มีเรื่องนอกสนามด้วยแบบ
นอกสนามอะไรครับ
เพื่อน เพื่อนไม่มีไงก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โห
นะ ก็คือ หาร้านกาแฟนั่งไป ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่
ครับผม แล้วนี่ฮะมาเจอกับสภาพอากาศแบบนี้โอ้โห ช่วงนี้อากาศอาจจะ แย่หน่อยนะดูแลรักษาสุขภาพไงบ้างเนี่ยช่วงนี้ฮะ
ไม่ออกจากห้องเลยครับซ้อมเสร็จกลับห้องนอนกินข้าวไม่ออกเลย
หมก อยู่ในห้องเลย
หมกหมกต้องหมก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะของดีเลยล่ะที่จะเข้ามาช่วยทีมในปีนี้นะฮะแล้วก็ นี่ฮะก็ใกล้จะ เลือกตั้งแล้วนะปีนี้อายุ22
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก ไม่รู้อะไร
ตื่นเต้นมาก
ไม่รู้อะไรจะเลือกใครดีนะ
พื้นเพที่ไหน
อะไรนะครับ
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
บ้านเกิด หมายความว่าต้องกลับไปเลือกที่
ใช่ครับ
คนอีสานแต่เด้อ
แมนครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลือกใครดี
ใช่ครับ
นะแล้วก็
แล้วพี่เลือกใครพี่เลือกใคร
ไม่บอก
<laughs>
น่าจะคนเดียวกัน
อ๋อคนเดียวกันคนเดียวกัน
นะ ใครก็ไม่รู้นะ ก็คงจะตื่นเต้นแหละเพราะกับการใช้สิทธิ์ครั้งแรกหลังจากที่อัดอั้นมาหลายปีนะเชิญชวน
ครับ
พี่น้องชาวเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์หน่อยสิ
ก็ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับไปใช้สิทธิ์กันด้วยครับ
ก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะใช้สิทธิ์ที่เชียงใหม่นะไม่ต้องตามเจ้ารถไปใช้ที่ร้อยเอ็ดนะแล้วก็นี่ฮะผมใส่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมดู
ครับ
นี่ โอ้โห
ฝากด้วยนะครับ
นี่เขาให้ผมเลยนะเป็นนักเตะที่ให้เสื้อกับผมแบบคนแรกของปีนี้เลยขอบคุณมากเลยรุตนะก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในปีนี้นะช่วย CMFC แล้วก็ทำให้เป้าหมายของทีม เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้คืออยู่รอดในไทยลีกแล้วก็รุตก็มีผลงานที่ดีด้วยนะครับโอเค
ครับ
ท้ายสุดนี้ละท้ายจริงๆละ ฝากถึงแฟนบอลหน่อยกับการฝากตัวรับใช้ถ้ำพยัคฆ์นาปีแรกกับไทยลีกประวัติศาสตร์เชิญครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่นะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำให้ดีที่สุด ก็ช่วยๆกันเชียร์ด้วยนะครับ
ก็เชียงใหม่ FC ได้ของดีแน่นอนนะอีกหนึ่งตัวเลือกในแนวรุกนะที่พร้อมจะเปลี่ยนลงมาช่วยทีมในสถานการณ์ที่คับขันอยากได้ประตูเนี่ยรับรองมีประโยชน์อย่างแน่นอนได้เห็นเขายาวๆในปีนี้ทุกถ้วยทุกรายการเลยพร้อมลงช่วยทีมนะเบอร์15 นะก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย
ครับ
กับคนนี้ฮะวรุตบุญสุข
ขอบคุณครับ
รายการด้วย โอเค